หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตมาถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับกับปิยภูมิโรงครัววัดป่าธรรมวิเวกนะครับนี่ญาติโยม มาเตรียมภัตตาหารเหมือนเดิมนะครับ เด้อนะครับ สงสัยจะจับจองที่ไว้เหมือนเดิมนะครับนี่ แต่หน้าไม่กลัวเปลี่ยนไปนะครับ วันนี้นะครับนี่ คุ้มใดล่ะนี่เฮ้ยนี่ คุ้มดงยางนะครับนี่ ผมเป็นเปิดแฟลชเบิดนั่นนี่เนาะ เด้อนะครับกำลังเลือกนะครับนี่ เลือกเอา เนื้อทิ้งเอากระดูกไว้นะครับนี่ <laughs> อย่าง นี่นะครับนี่แผนกแต่งครัวนะครับนี่ สิเฮ็ดหยังนี่เฮ้ยนี่ แกงไตปลานะครับเนื่องจากชิ้นมันใหญ่ก็เลยทำให้เล็กๆนะครับ <laughs> แม่ครัวคุมใดนี่เฮ้ย บ้านใดบ้านดอนหอนี่บ่ นะครับถ้าบ้านดอนหอจะตัวผอมๆนะครับ <laughs> ถ้าบ้านเมฆจะสมบูรณ์นิดนึงนะครับ นี่แผนกหยังนี่ ป่นบ่ <laughs> ผักบุกแปบนี่ นี่ตำมะละกามะละกอนะครับนี่มะละเกนะครับนี่ <laughs> ตามสบายโลดเด้อ ได้จักหน่วยแล้วนี่ฟานมะฮุง
หลายหน่วยอยู่ค่ะ
สิแล้วบ่ล่ะมื้อนี้ <laughs> ถามแบบมีปัญหาเลยนะครับนี่แผนกของหวานนะครับนี่ คัดแต่คนหน้าหวานที่สุดนะครับมาทำนะครับสองร้อยเด้อค่าย่องเด้อ <laughs> เด้อนะครับแผนกองุ่นและแตงโมนะครับ กล้วยนะครับ หมากกระทันนะครับนี่ นะครับคาดแบ่งนะครับรูปละสามเมล็ดนะครับ กว่าจะ <laughs> ทั่วถึงกันนะครับ โยมตื่นมาตั้งแต่นู้นนะครับตีสามนะครับ จากนั้นก็โซซัดโซเซมาที่ครัวนี้นะครับนี่ เตรียมภัตตาหารถวายพระนะช่วงเช้าๆนะครับนี่ ไปได้เมื่อใส่บักท่านนี่แม่ นะ <laughs> บ่แม่นแมนอยู่บ่ติ บันพ้นบันพ้นหลวงพ่อพระครูอิทธิโชติ เพิ่นพาญาติโยมนำมามั้งนี่ เด้อนะครับอันนี้เดานะครับเดาเอาเรื่อยๆนะครับ <laughs> แผนกนึ่งข้าวนะครับนี่ประจำการอยู่ที่นี่ พ่อนุ่ยเพิ่นว่าสิเฮ็ดไอศกรีมหมู่บ้านลืมมาถ่ายเพิ่นแหม อุตส่าห์รับปากเพิ่นอย่างดีได้ว่าเดี๋ยวค่อยสิมาถ่ายดอกเด้อว่าซั่น โอ้ยลืมเลยเอานึ่งข้าวแล้วเหรอบ่นี่ เอาคือสิแล้วแต่เช้าให้เด้อ บ้านนี้หุงข้าวบ่บ้านนี้ ทอดปลาโอ้ยทอดมืดเหลือเกินนะครับนี่ <laughs> นะครับไม่ติดพระครูท่านไม่ติดไฟให้เลยนะครับ เด้อนะครับให้อยู่ที่มืดๆนี่นะครับนี่ มากระทันนะครับแตงโมและก็องุ่นนะครับ เป็นภัตตาหารช่วงเช้าๆแล้วก็กล้วยไข่อ่ากล้วยเล็บมือนางนะครับ ญาติโยมเตรียมภัตตาหารในช่วงเช้าๆนะครับถวายพระนะครับ เด้อวันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะครับวันเวลาเคลื่อนคอยพรุ่งนี้ก็วันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับนี่
พระอาจารย์ พระอาจารย์คือว่าสิไปไทยอั่นสวนผักอีพ่อครู
ว่าสิไปอยู่ย่างหาบ่พ้อ
ก็ได้เว้าสู่เพิ่นฟังอยู่
ว่าสิย่างมื้อว่าเช้านี่ย่างไปอยู่ย่างอ้อมไปจักมองได้ผู้นี่วันกลับมาซื่อๆหือ
ไปเซ็นนั่งนี่ ที่ที่สุดสุดสุด
หลังห้องแม่ชีนี่บ่
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งใหม่อีกเรามื้อถ้าไปถูก
ออกออกไปอั่นกุฏพระอาจารย์เชียงก็ได้เจ้าค่ะ ตรงไปเลย
เห็นเห็นไปฮอดอันหยังก็มองมีอัน หยังก็แท่งแท่งน้ำบ่มีสระอยู่หั่นน่ะ
กายกายแท่งน้ำไปอีกเจ้าค่ะ
กลายไปอีกติ
เจ้าค่ะ มันสิเปลี่ยนเอิดเจ้าค่ะ
โอ้ย เด้อนะครับคนไม่เคยนะครับ เดินไปเดินมาก็เลยโอ้ยกลับดีกว่านะครับ <laughs> เด้อนะครับนี่พอผักนะครับงามแล้วก็มาเข้าที่โรงครัว ส่วนมากเพิ่นปลูกหยังฮึ
ปลูกบักถั่วปลูกผักเป็นแม่นเบิดเนี่ยเจ้าค่ะ
แม่นเบิดบ่นี่
แม่นเบิดผักมื้อนี้
อันนี้ผักมาแต่โรงครัวอันสวนครัวบ่นี่ ปาดนี่นะครับผักอาจารย์พระครูนะครับพร้อมด้วยญาติโยมปลูกไว้นะครับนี่ ส่วนมากเป็นผักบุ้งนี่บ่ผักบุ้งกับผักกาดนี่บ่เพิ่นปลูกไว้ ผักของผักของวัดนี่นะครับนี่ แต่หอมฮอดผักติ ว่าสิไปทายสวนเพิ่นอยู่ไปบ่พ้อหมู่บ้านนี่หาทางเข้าบ่เจอเลยนะ <laughs> เด้อนะครับมันไม่คุ้นนะครับ เป็นผักของวัดเองนะครับสวนของวัดนะครับญาติโยม พร้อมด้วยพระอาจารย์พระครูปลูกไว้นะครับไว้ใช้งานในงานปฏิบัติธรรมโดยตรงเลยนะครับนี่ เด้อนะครับนึกว่าไปซื้อมานะครับเป็นผักของวัดเนี่ยมันเข้ากับฤดูกาลพอดีนะครับฤดูกาลนี้ปลูกผักมันจะขึ้นงามนะครับ มื้อนี้บ่ได้ปิ้งปลาบ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ปิ้งปลาเจ้าค่ะทอดปลา
ทอด
เปลี่ยนจากปิ้งมาเป็นทอดมื้อนี้
เปลี่ยนเมนูใหม่นะครับจากการปิ้งเป็นงานทอดนะครับทอดปลายังบัดนี้
ทอดปลานิลเจ้าค่ะ
ทอดปลานิ่น
เจ้าค่ะมื้อนี้มื้อนี้สามสิบโลทอดปลานิลนะ
เอา ทอดปลานิ่นสามสิบโล
เจ้าค่ะ
ฟังพุ่นก็ทอดฟังพี่ก็ทอด
เจ้าค่ะทอดซอยกัน
สาธุอนุโมทนาทอดช่วยกันนะครับสามสิบกิโลนะครับปลานิ่นนะครับ เด้อขอโทษขออภัยนะครับ แอบมาถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับนี่ สาธุเอา <laughs> โยมพอตัวนี้ <laughs> นี่นะครับนี่ กำลังคัดเลือกนะครับเอากระดูกไว้เอาเนื้อทิ้งนะครับนี่
เอากระดูกไว้
เด้อสิเฮ็ดป่นหรือเฮ็ดหยังก็ลืมเว้าเด้ทำป่นปลานะครับ แต่ว่าต้องคัดเอาเนื้อก่อนนะครับ เพื่อให้สะดวกนะครับ เวลาฉันจะได้ง่ายไม่ติดคอนะครับ แต่ว่าการ โอ้จะเพิ่นเก่งในการนั่งเนาะนั่งกับพื้นนี่อาตมาบ่สู้ปานใดเดะ
นั่งนั่งแบบอื่นบ่ได้เด้นี่จ้ะ
เอ้ามันต้องมันมีเตียงมีใดเก้าอี้สิคืออยู่นี่นะครับนี่สงสัยอาตมาภาพก็จะอายุมากนะครับ นั่งไม่ถนัดนะครับ นอนนี่ถนัดมากกว่านะครับ <laughs> นั่งไม่ถนัดแต่ถนัดนอนนะครับ มีเทพบุตรองค์เดียวนะครับ มาอยู่ตรงกลางนี้นะครับเนี่ยรายล้อมด้วยนางเทพธิดานะครับ
เทพบุตรไล่หนีไปไสก็บ่ไป
<laughs> นางเทพธิดาหนึ่งเอ่อนางเทพบุตรหนึ่งองค์นะครับ นอกนั้นมีแต่เทพธิดานะครับ มาร่วมทำครัวที่วัดป่าธรรมวิเวกแห่งนี้นะครับนี่กำลังซอยหน่อไม้นะครับ <laughs> เด้อทางลานธรรมก็กำลังแผ่เมตตานะครับอาจารย์พระครูนะครับ หลังจากนะครับทำวัดสวดมนต์นะครับ ฟังธรรมะเสร็จเรียบร้อยก็แผ่เมตตานะครับ อุทิศส่วนบุญกุศลนะครับ ให้แก่บุรพาชนบุรพาจารย์เจ้าที่เจ้าทางนะครับญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์วัดวาพระศาสนาที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ และมีชีวิตอยู่นะครับนี่ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลายเด้อนะครับเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ